นิทานอีสปเรื่อง คนมือเติบกับนกนางแอ่น มีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นที่ชื่นชมในหมู่เพื่อนกิน ว่าเป็นคนมือเติบ เขาใช้จ่ายเงินทองที่ได้มาอย่างสิ้นเปลือง เพื่อรักษาหน้าตาชื่อเสียง จนวันหนึ่งต้นฤดูใบไม้ร่วง เขาก็พบว่าตนเองไม่เหลือเงินเลยแม้แต่แดงเดียว รวมถึงไม่มีทรัพย์สินใดเลยแม้แต่เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ เขาต้องออกไปหาเพื่อนเจ้าสำราญบางคนในเช้านั้น และเขาก็คิดว่าจนหมดปัญญาว่าควรจะทำอย่างไร จึงจะมีเงินทองพอที่จะแต่งตัวให้ดูดีได้ ทันใดนั้นเองก็มีนกนางแอ่นบินผ่านมา มันร้องเพลงอย่างรื่นเริง เสียจนชายหนุ่มเข้าใจว่าฤดูร้อนมาถึงแล้ว เขาจึงรีบรูดไปหาพ่อค้าขายเสื้อผ้า จัดแจงถอดเสื้อผ้าทั้งหมดที่ใส่อยู่เพื่อเปลี่ยนเป็นชุดในหน้าร้อน อีกไม่กี่วันถัดมาสภาพอากาศก็กลับกลายเป็นหนาวเหน็บแสนสาหัส ทั้งเจ้านกนางแอ่นผู้น่าสงสาร และชายหนุ่มผู้โง่เขลาในชุดอันบางเบาเปลือยท่อนแขน จึงไม่อาจเอาชีวิตรอดได้ด้วยร่างกายที่หนาวสั่นงันงก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นกนางแอ่นเพียงตัวเดียวไม่อาจบันดาลฤดูร้อนได้ นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับสิงโต หมาป่าตัวหนึ่งขโมยลูกแกะมาได้ตัวหนึ่ง และแบกไปยังถ้ำเพื่อจัดการเป็นอาหาร แต่แผนการของมันต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อมันมาเผชิญกับหน้าสิงโต ซึ่งชิงลูกแกะไปโดยไม่เอ่ยขอโทษสักคำ หมาป่าถอยห่างไปอยู่ในระยะปลอดภัย และกล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่า ท่านไม่มีสิทธิ์มาแย่งชิงของของข้าไปอย่างนั้นนะ สิงโตหันกลับมา แต่เจ้าหมาป่าอยู่ไกลเกินกว่าสิงโตจะสอนบทเรียน โดยไม่ต้องเปลืองแรง มันจึงกล่าวว่า ของของเจ้ามันหรือ เจ้าซื้อมาหรือคนเลี้ยงแกะให้เจ้าเป็นของขวัญล่ะ เจ้าได้มันมาอย่างไร หรือไหนบอกช่วยบอกข้าทีสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โกงเขามาอย่างไร ก็โดนโกงกลับไปอย่างนั้น นิทานอีสปเรื่องราชสีห์ในห้วงรัก สิงโตตัวหนึ่งตกหลุมรักลูกสาวคนตัดไม้ มันจึงไปขอคนตัดไม้ให้ยกลูกสาวให้แต่งงานกับมัน คนตัดไม้ไม่อยากยกลูกสาวให้กับสิงโต แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ จึงนึกอุบายบอกสิงโตว่ายกลูกสาวให้ แต่มีข้อแม้ว่า ลูกสาวข้านะบอบบางยิ่งนัก ฟันและเล็บของท่านเนี่ยอาจทำอันตรายแก่นางได้ ถ้าท่านรักนางจริง ก็ต้องถอนเขี้ยวเล็บของท่านออกให้หมดเสียก่อน สิงโตจึงตอบตกลงทันที มันรีบกลับไปถอนเขี้ยวเล็บของมันออกจนหมด แล้วมาหาคนตัดไม้และลูกสาวอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขาไม่กลัวมันอีกต่อไปแล้ว เจ้าสิงโตถูกพวกเขาใช้ไม้ไล่ตีจนต้องกลับเข้าไปอยู่ในป่าตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความลับมีพลังอันยิ่งใหญ่ แม้สัตว์ป่าที่ดุร้ายก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้แก่ความรัก นิทานอีสปเรื่องพี่และน้อง ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน4คน มีพ่อ แม่ ลูกชายและลูกสาว ทุกครั้งที่พ่อแม่ออกไปทำงานนอกบ้าน พี่ชายมักจะรังแกน้องสาวอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง พี่ชายใช้ไม้ตีน้องสาวอย่างแรง ชายชราที่อาศัยอยู่บ้านใกล้ๆ มาเห็นเข้าจึงพูดกับพี่ชายว่า ถ้าพ่อกับแม่ของเข้ามาอยู่บ้าน เจ้าคงไม่กล้าทำอย่างนี้กับน้องสาวหรอกจริงไหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเกเรมักทำดีเมื่ออยู่ต่อหน้า แต่ทำชั่วเมื่ออยู่ลับหลัง นิทานอีสปเรื่องดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรย ณ สวนดอกแห่งหนึ่ง มีดอกบานไม่รู้โรยและดอกกุหลาบปลูกอยู่ติดๆกัน ดอกบานไม่รู้โรยกล่าวชมดอกกุหลาบว่า เจ้าเป็นดอกไม้ที่สวยงามมาก ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมนุษย์ทั้งหลายถึงชอบเจ้า ข้าอิจฉาในความงามของเจ้าเหลือเกิน ดอกกุหลาบได้ยินเช่นนั้นก็ตอบดอกบานไม่รู้โรยด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่า ความงามของฉันมันเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น อีกไม่นานกลีบของข้าก็จะเหี่ยวเฉาและร่วงลงลงสู่ดินไปในที่สุด แต่เจ้าสิยังคงสีสันสวยสดงดงามอยู่เสมอ แม้จะถูกเด็ดไปก็ตาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าดีกว่าอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป นิทานอีสปเรื่องลาไก่และสิงโต ชาวนาคนหนึ่งเลี้ยงไก่และลารวมกันไว้หลังบ้าน วันหนึ่งสิงโตเดินผ่านมาเห็น ก็อยากจะจับลากินเป็นอาหาร ขณะที่ซึ่งดูลาอยู่นั้น เจ้าไก่ก็ส่งเสียงร้องขึ้นมา ด้วยความที่สิงโตไม่เคยได้ยินเสียงไก่ขันมาก่อน จึงตกใจและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ส่วนเจ้าลาเมื่อเห็นสิงโตวิ่งหนีไป ก็นึกว่าเจ้าสิงโตเกิดกลัวขึ้นมา ด้วยความลำพองใจ มันจึงรีบวิ่งตามสิงโตไปทันที ฝ่ายสิงโตเมื่อวิ่งไปได้สักครู่ก็หันหลังมามอง เห็นว่าเจ้าลาวิ่งตามมาถึงก็ดีใจ มันจึงกระโจนเข้าขย่ำลาและกินเป็นอาหารตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประมาทและหลงตัวเองย่อมนำพาหายนะมาสู่ตน นิทานอีสปเรื่องหนูนากับหนูเมือง หนูนาชวนหนูเมืองมาเที่ยวบ้านไร่ของมัน และเตรียมอาหารต้อนรับอย่างดีไว้ให้เพื่อนรักของตน ทั้งธัญพืช เชอรี่ แต่เมื่อหนูเมืองเห็นกลับเชิดใส่และพูดว่า มีแต่อาหารแย่ๆทั้งนั้นเลย ข้าว่าเจ้าเข้าเมืองไปกับข้าดีกว่า ที่นั่นมีอาหารดีๆอร่อยๆเต็มไปหมด หนูนาจึงตัดสินใจเข้าเมืองตามเพื่อนไป มันตื่นตาตื่นใจกับเมืองใหญ่มาก หนูเมืองจะพูดว่า เห็นไหม ฉันบอกแล้วในเมืองน่ะสุขสบาย จากนั้นทั้งสองก็พากันเข้าบ้าน ที่นั่นมันพบอาหารวางอยู่เต็มโต๊ะ หนูนาตื่นเต้นมาก ขณะที่ทั้งสองกำลังกินอาหารอย่างอร่อย แมวตัวหนึ่งกระโจนขึ้นมาบนโต๊ะหวังจะจับพวกมัน หนูทั้งสองตกใจพากันวิ่งหนีสุดชีวิต เมื่อหนีออกมาพ้นหนูนาจึงบอกกับเพื่อนว่า ชีวิตในเมืองนั้นสุขสบาย มีอาหารอร่อยๆกินเต็มโต๊ะไปหมดก็จริง แต่ถ้าต้องอยู่อย่างหวาดกลัวเช่นนี้ ข้าขอกลับไปใช้ชีวิตอดอยากที่บ้านได้อย่างเดิมดีกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อยู่อย่างยากไร้แต่ปลอดภัย ย่อมดีกว่าอยู่อย่างสุขสบายแต่เต็มไปด้วยความอันตรายรอบตัว นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับสุนัขจิ้งจอก หมาป่าตัวหนึ่งกล่าวหาว่าสุนัขจิ้งจอกขโมยของ แต่สุนัขจิ้งจอกยืนยันว่าไม่ได้เอาไป พวกมันเถียงกันอยู่นานไม่มีใครยอมใคร หมาป่าจึงพาลิงให้มาช่วยตัดสินให้ แต่เจ้าลิงตัดสินว่าสุนัขจิ้งจอกขโมยของของหมาป่าไปเช่นกัน เปล่านะท่าน ข้าไม่ได้ทำจริงๆ และก็ไม่เคยคิดที่จะทำด้วย สุนัขจิ้งจอกครวญ หุบปาก เจ้าไม่ต้องมาปฏิเสธเลย หมาป่าส่งเสียงขู่ สุนัขจิ้งจอกได้แต่คิดในใจ ช่างไม่ยุติธรรมเลย ที่ลิงตัดสินเช่นนั้น ก็เพราะว่ากลัวหมาป่าจะกินเอานะสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ไม่มีอำนาจย่อมเสียเปรียบผู้มีอำนาจเสมอ นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกในดงหนาม สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งชอบไปขโมยลูกไก่และแม่ไก่ของชาวบ้านมากินเป็นประจำ วันหนึ่งพวกชาวบ้านให้พรานดักซุ่มรอเล่นงานสุนัขจิ้งจอก แต่สุนัขจิ้งจอกเห็นเข้าจึงรีบวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านโดยเร็ว พรานยังคงไล่ล่ามาติดๆ สุนัขจิ้งจอกจึงกระโดดเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในดงหนามที่ชายป่าหนามอันแหลมคม ทิ่มตำสุนัขจิ้งจอกจนเจ็บปวดไปทั้งตัว มันตรัสพ้อดงหนามว่า ทำไมต้องมาทำร้ายข้าด้วย ในเมื่อเราไม่เคยทำร้ายเจ้า ดงหนามจึงตอบว่า ลูกไก่และแม่ไก่ที่ไม่เคยทำร้ายสุนัขจิ้งจอกเช่นกัน และการที่กระโดดเข้ามาก็ทำให้กิ่งก้านของดงหนามหักลานไปไม่น้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะตำหนิว่าใคร ควรย้อนดูตนเสียก่อนว่าเคยทำผิดเช่นกันมาก่อนหรือไม่ นิทานอีสปเรื่องหมีกับลิง ในป่าแห่งหนึ่งมีหมีที่แสนน่ารัก มันชอบกินน้ำผึ้งมาก มันจึงปีนไปบนต้นไม้และเอาน้ำผึ้งมากิน เจ้าลิงห้อยโหนผ่านมาพอดี เห็นหมีปีนไปกินน้ำผึ้ง มันจึงนึกว่าตนเองเนี่ยปีนต้นไม้เก่งกว่าหมี ถ้าปีนไปเอาน้ำผึ้งมันกินคงทำได้ดีกว่าหมีแน่นอน จึงพูดกับหมีว่า เจ้าหมี ข้าเนี่ยปีนต้นไม้เก่งกว่าเจ้าซะอีก หรอ งั้นเจ้าก็ทำสิ ข้าอยากดูเจ้ากินผึ้งบ้าง คงแปลกดี พอหมีพูดจบ ลิงก็ห้อยโหนกระโจนเข้าไปที่รังผึ้ง ผึ้งตกใจ จึงต่อยลิงระบมไปทั้งตัว ลิงรีบโหนหนีต้นไม้ไปต้นโน้นต้นนี้ ผึ้งก็ตามต่อยไม่หยุด ซ้ำร้ายโดนผึ้งต่อยเข้าไปที่ตา จนตาบวมปิดหมดทั้งสองข้าง มันมองไม่เห็น จับกิ่งไม้พาด เลยตกต้นไม้กระแทกหัวกับพื้นตายทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าคิดว่าตนเองเก่งที่สุด และประเสริฐที่สุดแล้ว เพราะคนที่เก่งที่ดีที่ประเสริฐ เขามักไม่แสดงตนออกมา